ปิ๊กอัพมันจะเป็นเหมือนกับไมโครโฟนครับ คือจะมีหน้าที่เป็นสื่อสัญญาณรับเสียงจากสายกีตาร์เข้าสายแจ็คแล้วไปออกตู้แอมป์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง Pick Up Single Coil และ Humbucking เนี่ยต่างกันยังไงนะครับผม วันนี้เราก็นำมาเป็นกีตาร์ทรง Strat สองตัวนะครับ ที่เป็น Sing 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 กับ Sing Sing Hum แต่เดี๋ยวเราจะวัดกันตรงที่จุดที่มันเป็น hum เลยนะ เอาให้เห็นชัดๆว่า Single Coil กับ Humbucking เนี่ยมีความต่างยังไงในภาคเสียง clean และเสียงแตกนะครับผมก่อนที่เราจะไปทดสอบเนี่ยเรามาทำความรู้จักคร่าวๆกันก่อนว่า Pick Up คืออะไรครับผม
ปิ๊กอัพมันจะเป็นเหมือนกับไมโครโฟนครับ คือจะมีหน้าที่เป็นสื่อสัญญาณรับเสียงจากสายกีตาร์เข้าสายแจ็คแล้วไปออกตู้แอมป์
ก็จะวางตำแหน่งต่างๆ แล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่รุ่นไป อ่ะ อย่างทรง Strat ก็จะมีสามตำแหน่งแบบนี้นะ
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสามตำแหน่งซึ่งวางเหมือนกัน แต่สังเกตไหมว่าคือเขาจะวางตรงหมดเลย
อืม
ส่วนถ้าเป็น single coil เขาจะวางเบี้ยวตัวหนึ่ง
อย่างฝั่งของเราเนี่ยเป็น single coil ฝั่งนี้เป็น humbucking งั้นถามเลยดีกว่าว่า single coil เนี่ยกับ humbucking ต่างกันยังไง
ต่างครับ เนื้อเสียงก็ต่างกัน ก็เริ่มจาก single coil กันนะครับ single coil เนี่ยจะเป็นโทนเสียงในลักษณะแบบที่ว่าบาง แล้วก็มีแต่เสียงกลางที่ค่อนข้างเยอะ ส่วนลักษณะของ single coil เนี่ยคือจะมีแค่ตัวเดียว ก็จะเป็นตัวคอยตัวเดียวเลย ซึ่งข้างในจะมีแท่งแม่เหล็กอยู่ตรงกลางครับผม เราจะพันด้วยคอยขดลวด จากนั้นก็จะเป็นตัวรับสัญญาณเสียงจากทางด้านบนนี้ ก็เป็นตัวสื่อสัญญาณของแม่เหล็กไฟฟ้าครับผมทำให้เกิดเสียงออกมา ต่อไปเป็น humbucking นะครับผม ตัว humbucking เนี่ยมันก็คือตัว single coil สองตัวมาประกบกัน ตัวแม่เหล็กเนี่ยเขาก็จะกลับขั้วกัน แล้วก็มีการพันขดลวดหรือว่าคอยเนี่ยกลับด้านกันด้วยครับผม การที่เขาทำอย่างเงี้ยทำให้เสียงมันหักล้างกัน แล้วมันจะทำให้ไม่เกิดเสียงฮัมหรือว่าเสียงจีนะครับ โทนเสียงที่ได้เนี่ยจะมีความพุ่งหนาอย่างเห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับ single coil เรื่องของความอุ่นของเสียงเนี่ยออกมาแบบชัดเจนเลย พูดถึงแนวดนตรีสำหรับแนวแบบกีตาร์ที่เป็น single coil และ humbucking ผสมอย่างเงี้ยครับ จะเหมาะกับพวกเพลงต่างๆ อย่างเช่นร็อกขึ้นไปเลย ที่มีการใช้ overdrive distortion นะครับ เพื่อเป็นการแบบทำให้เสียง distortion เนี่ยมีความเหนียวมากขึ้นในตัว bridge เพราะว่า สอง ตัวประกบกันทำให้แรงขึ้น เสียงพุ่งขึ้น และแน่นอนว่าเวลาเล่นน่ะมันจะติดนิ้วมากขึ้นด้วย ส่วนตัว Single Coil เนี่ยเนื้อเสียงออกไปทางบางๆ มันจะเหมาะกับพวก Overdrive มากกว่า Overdrive เนี่ยก็คือเสียงที่มันจะแบบไม่ได้แตกหนักเท่า Distortion มันจะเหมาะกับพวกเพลงแบบแนวแบบแจ๊สหรือแบบจิมมี่เฮนดริกก็ได้ที่แบบล็อกเบาๆ เล่นแบบเสียงแตกอ่อนๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ
โอเค ทั้งสองตัวนี้ก็มีความต่างกันพอสมควร อันนี้อาจจะเป็นแบบ original หน่อย ส่วนอันนี้น่าจะมาที่หลัง เป็นแบบ modern สมัยใหม่ ที่ทำให้เล่นได้กว้างมากขึ้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะมาวัดกันตรงแบบตรงส่วน bridge นี่เลยนะ ว่ามีความต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค หลังจากที่ได้ลองไปแล้วนะครับผมอ่ะเราลองให้เป้สรุปกันเลยดีกว่าว่า Single Coil และ Humbucking เป็นยังไงบ้าง
จากที่ลองนะครับผมเอาเป็น single coil ก่อนในเรื่องของเสียง clean เนี่ยความบางของเนื้อเสียงอ่ะมันบางกว่าแต่ความใสอ่ะใสกว่าแล้วก็ผ้าของเสียงแตกก็คือจะมีความบางๆไม่ค่อยเต็มแต่เล่นได้แล้วก็เรื่องของเสียงจีเนี่ยต้องทำใจไว้เลยว่า single coil อ่ะเสียงจีจะมาในเวลาเปิด overdrive distortion อยู่แล้วนะครับผมมันเป็นเอกลักษณ์ของกีตาร์ที่เป็น single coil เลยโทนโดยรวมของเสียงแตกของ single coil เนี่ยก็จะมีความบางเป็นโน้ตแบบบางๆไม่ได้แบบล็อกดิบๆมากซึ่งตัวนี้มันจะได้เสียงที่แหลมชัดกว่านะครับผมต่อไปเป็นตัว humbucking humbucking นี่ก็แบบเห็นได้ชัดเลยเหมือนกันเสียงมีความอุ่นและใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมในเรื่องของเสียง clean เนี่ยจะมีความใหญ่ของเสียงมากขึ้น output แรงกว่าเดิมอย่างแบบเห็นได้ชัดเลยแล้วพอเป็นเรื่องของเสียงแตกเนี่ยเวลาเล่นคอร์ดหนักๆอย่างเงี้ยเสียงที่ได้คือมันก็หนักตามอารมณ์ของเขาเลยครับคือเสียงมันแบบมาเต็มอ่ะคือมันแรงอ่ะมันจะตอบสนองได้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบโซโล่หรือเป็น
อืม
power chord หนักๆมันรองรับได้หมดเลยในเรื่องของตัว humbucking
โอเค ก็ความต่างก็ค่อนข้างชัดเจนกันอยู่แล้วสำหรับการทดสอบวันนี้ เดี๋ยวเราลองสรุปกันเลยดีกว่านะครับว่าอย่างกีตาร์ Strat ที่เป็น sing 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 กับ sing sing hum เนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนเหมาะกับผู้เล่นสไตล์ไหน
อ่าเอาเป็น Strat ตัว Sing Sing ก่อน Sing Sing เหมาะคนที่ชอบเล่น clean หวานใสล็อกเบาๆอ่อนๆไม่ต้องหนักมากคนที่ชอบเล่นเพลงหวานๆเหมือนพวก Tattoo Color อย่างเงี้ยล็อกอ่อนๆใส่ overdrive นิดๆโซโล่จางๆไม่หนักมากจะเหมาะคนแนวนั้นมากกว่าส่วนอันเนี้ย
อืม
humbucking เหมาะคนที่ชอบเล่นอะไรที่แบบค่อนข้างแบบวาไรตี้หน่อยเล่นได้หลายสไตล์เลยไม่ว่าจะเป็นล็อกหนักล็อกเบาเล่นบูหรือเล่นหวานๆได้หมดเลยความไหวของตัว humbucking เนี่ยจะสู้ตัว single coil ไม่ได้
อ่า ก็ต้องแลกกัน แต่ถ้าเอาแบบที่เห็นบ่อยๆเลยนะ อย่างแบบพวกนักดนตรีอาชีพอะไรเงี้ย ก็จะเห็นเป็น sing sing hum ซะส่วนใหญ่ จะเน้นเป็นแบบตัวเดียวแล้วแบบเล่นหลายๆสไตล์ไปเลย แต่ถ้าแนวแบบเออแนวที่ชอบหวานๆจริงๆเนี่ย ยังไงเขาก็จะเล่นเป็น sing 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 แน่นอน แนวเพลงที่มัน clean หวานๆ
หรือถ้าเกิดชอบเล่นแบบแนวปั่นปั่นสาย Guitar Hero ก็จะมีแบบพวกแบบ Yngwie Malmsteen อย่างเงี้ยในยุคเก่าๆ
ต่อให้เป็น single coil เขาก็ไปโซโล่เป็น Guitar Hero ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนละกัน เสียงและสำเนียงมันก็จะต่างกันโดยสิ้นเชิงอยู่แล้ว ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองในวันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้เราทำคลิปสาระดีๆ หรือว่าคำถามอะไรสงสัยก็คอมเมนต์บอกเรามาได้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปให้ดูนะครับผมก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกีตาร์สองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้นะครับ มีหลากหลายสี จริงๆเรามีมากกว่านี้เยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ